อมรเทพ
เดี๋ยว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 พี่เดี๋ยว
ฟังก่อนดี ใช่เปล่าวะ
ใช่พี่ ไอหัวทองเนี่ยแหละ
ไป เอาเลย หยุด หยุด
ครับผม
นั่ง นั่งลง
ครับ
นั่งลงก่อน
ครับ
ไปทำอะไรไว้
เออ ก็ไม่มีนะพี่
อันนี้ชื่อเราใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อ่ะ ฟังให้ดีนะ
ครับ
เราถูกควบคุมแล้ว
ครับ
เนื่องด้วยนายอมรเทพ
เดี๋ยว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 พี่เดี๋ยว
ฟังก่อนดี
ครับครับ
แล้วก็ตั้งใจฟังให้ดี
ครับผม
เนื่องด้วยนายอมรเทพจันทร์สวัสดิ์หรือน้ำ ได้มีการนัดหมายชักชวนเชิญชวนบุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไป ให้มาหรือมารวมตัวกันมาทำอะไรกัน
เอ่อ
หลังจากนี้เนี่ย เรามีสิทธิ์จะพูดหรือไม่พูดก็ได้นะ
ครับ
คำพูดของเราหลังจากนี้จะถูกบันทึกไว้เป็นหลักฐาน เรามีสิทธิ์แจ้งให้พ่อแม่ ญาติพี่น้อง ปู่ย่าตายายหรือคนรู้จัก หรือคนที่เราไว้ใจ
ครับ
ทราบได้ อ่ะ หลังจากนี้มีอะไรจะพูดไหม
เออไอใบนี้ใช่ไหมครับ ครับอ่า
นี่แหละ
อ่างั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ก็ นี่นะครับ สวัสดีครับ ก็กราบเรียนเชิญนะครับอาจจะไม่ได้เชิญชวนแบบครบทุกคนนะครับเพราะมันเยอะมากนะครับ ก็ใครอยากจะมางานบุญนะครับนี่คืองานบวช ก็ วัน
อ๋อนี่นี่งานบวชเหรอ
ครับ
อ๋อ
วันที่แปดกับวันที่เก้าพี่ ก็วันที่เก้าตอนแปดโมงแห่นาคไปวัดนะครับที่วัดสันซีเดี๋ยวเราจะมี location ให้ไปหาดูตามหน้า หน้าเฟซผมแล้วกันนะครับแล้วก็สิบเอ็ดโมงเนี่ยเชิญรับ เอ่อประทานอาหารแล้วก็แห่นาคตอนสิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับก็เข้าโบสถ์แล้วก็ มันการงานบวชครับพี่ก็เดี๋ยว
อ๋อ ก็งานบวชก็ขออนุโมทนาบุญด้วยแล้วกัน
ครับ ครับสาธุครับพี่เดี๋ยวผมขอขอตัวก่อนครับ ขอตัวนะพี่